บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้มีสายรายงานมาว่านะครับ FC เจอรังผึ้งนะครับ รังมิ่มนะครับ FC อยู่ในกลางป่านะครับ ผมก็เลยมาบุกดูว่าจะใหญ่สักแค่ไหน FC เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ FC โอ้ นะครับผม โอ้ โอ้โห เฮ้ย ใหญ่เลย นี่ดู ดู โคตรใหญ่ FC โอ้โห ว่ามีสองรังนะครับผม แต่รังนี้ต่ำกว่ารัง อีกรังหนึ่งจะสูง FC นะ โอ้โห โอ้ กล้องซูมไม่ได้ FC เอ้ย นะครับผม ฮะ โอ้โห นะครับผม FC ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม ผึ้งมิ่ม รังผึ้งมิ่มนะครับผม น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับ FC เอาที่ไหนวะเฮ้ย จุดไฟหรือเปล่า ไม่ต้องเหรอ มาครับ FC นี่คือที่ดูในป่าตินบุรีครับผม ยะยิงเยิง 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 FC มาแล้วครับ เสียงดังกระหึ่มแล้ว FC โห มา โอ้ย เร็ว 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 โอ้ นะครับผม เร็ว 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 เออ แล้ว เออ ปุ๊บ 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 ยะยิงเยิง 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 โอ้ น้ำหวานนะครับผม หัวน้ำหวานเต็ม โอ้ ยะยิงเยิง ยะยิงเยิง โอ้ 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 โอ้ย เอ้ย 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 อุ้ย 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 โอ้โห ขั้นเทพเอ้ย นี่ โอ้ ครับผม โอ้ ดู โอ้ น้ำหวานเต็มเลยเนาะ ดู เนี่ย โชว์ โอ้ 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 FC ตั้ง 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 เดี๋ยวถ่าย โอ้โห ถ่ายนั่นเลย FC ดูครับผม น้ำหวาน ขอสักคำหน่อยเถอะ ฝากก่อนนะ นี่นะครับผม เป็นอันเอารังผึ้งแบบวิชามารนะครับ FC นะครับผม หัวน้ำหวานใหญ่มากนะครับผม FC โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับผม ไม่ต้องยาวมากนะครับ FC มาดูการเอารังผึ้งนะครับผม แบบง่ายๆ นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ